อีวนอยู่ปะวะ อีวนอยู่
ภาพการค้าประเวณีที่มีให้เห็นตามสถานที่สาธารณะที่เราเห็นกันจนเป็นเรื่องชินตาโดยเฉพาะหัวเมืองใหญ่ๆของประเทศที่มักจะมีหนุ่มสาวเสนอการให้บริการกันอย่างเปิดเผยได้เป็นที่มาของการขนานนามประเทศไทยว่าเป็นศูนย์กลางการค้ากามของเอเชีย
ใช่ยืนรอบองค์
นี่แหละทั้งแก๊ง
ใช่งั้นกลับงั้นกลับไป
หกร้อยค่ะ
หกร้อยเหรอ
เที่ยวกี่คนคะ
สาม
สามคน
พี่มาสามคนเลยเหรอ
จ้ะ
ครับ
โอ้ยต้องวนหาผู้หญิงหลายคนเลย
ตอนนี้มีเยอะไหม
หนูมีคนเดียว ก็ต้องพาพี่ไปวนหาอีกสองคน
แล้วไปที่ไหน
สาทรหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวพี่กลับมา
ไปปะ
เดี๋ยวพี่กลับมา
กลับมาหนูไม่อยู่ฝั่งนี้แล้วหนูจะไปอยู่อีกฝั่ง
ฝั่งไหน
ฝั่งไหน
พี่วนดูก่อนก็ได้
อ่าเดี๋ยววนดูจ้ะน้องมีเพื่อนอีกไหมมาสามคน
อะไรนะคะ
มาสามคนมีเพื่อนอีกไหม
มีค่ะ
ลงมาเหรอ
หรือว่าจะพาไปรับไหมอ่ะ
พาไปรับเลยเหรอ
พาไปรับดีกว่า เดี๋ยวโทรดูก่อนนะว่าเขาออกมา
ไม่แล้วเรา
ปกติต้องกี่โมงเนี่ย
พี่อยากเห็นหน้าก่อน อ๋อเดี๋ยวย้ายมาอยู่ที่นี่กันเหรอเมื่อกี้ไปหลังสวนไม่มีคนเลยอ่ะ
มีสองคนเห็นป้าที่เด็กๆผมยาวอ่ะ
เห็นพี่ใหญ่ๆคนนึงผมสั้น
อะไรใหญ่วะ มันเล็งอะไรวะเนี่ย แล้วของหนูใหญ่ปะ
ต้องลองค่ะพี่
ด้วยการเข้าถึงการค้าประเวณีไม่เว้นแม้แต่ริมท้องถนนที่มีอยู่ให้เห็นสอดคล้องกับแนวโน้มการค้ามนุษย์ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนที่ยังคงรุนแรงและเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องทุกปี โดยเฉพาะธุรกิจการค้าประเวณีพบว่ามีเด็กไทยในช่วงวัย สิบสามถึงสิบแปด ปีเข้าสู่ขบวนการค้าประเวณีเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
มันจะมีเครื่องดื่มอะไรพร้อมเลย เวลาทำเสร็จแล้วก็เหนื่อยแล้วก็กินน้ำได้
ดีด้วย เอาไป
บริการดีค่ะไม่ต้องกลัว เลิกได้ทุกคนค่ะ
ไหนเลย
ไหน
เมื่อกี้ผมไปเข้าไอ้ร้านสองหัวใจมา ไม่มีคนไม่มีคนเลย ดูไหมแม่ผมก็ ไปทุกร้าน
ว่าไงแล้วแต่ละที่บริการจริงๆแต่รับประกันได้
พี่จะต้องเห็นกลับมาอีกรอบไม่ต้องห่วงรับประกัน
รับประกันว่าต้องกลับมาอีกรอบ
น้องใหม่มาใหม่แรก น้องเข้ามาเข้ามามาอยู่ตรงนั้น
ชุดสีชมพูนี่คือมาใหม่นะคะวันแรกที่กรุณา
มาต้องเลย เนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยใหม่ ใหม่ใหม่เมื่อสี่ห้าปี
แล้วคนพูดใหม่ใหม่เมื่อไหร่นะ
เอาใหม่ค่ะใหม่เลยที่มาสองวันค่ะเขาจ้าง
สวัสดีค่ะ
ไหน
มาเมื่อสองวัน
คนไหน
สิ่งเหล่านี้หลายคนตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วปัญหาการค้าประเวณีของไทยนั้นมีสาเหตุมาจากผู้ที่รักษากฎหมายไม่ดูแลเข้มงวดหรือเป็นเพราะความต้องการทางเพศของคนไทยนั้นมีมากจนเกิดเป็นช่องทางให้มีธุรกิจค้ากามนี้เพิ่มขึ้นเพื่อตอบสนองกันอย่างแน่นหนา แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยกันหยุดวงจรเลวร้ายของการค้าประเวณีนี้ได้คือการไม่ส่งเสริมไม่ว่าจะทางใดก็ตาม